อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้เราจะมาสอนเล่นรูบิกสามคูณสามกันนะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นสอนแก้สองคูณสองก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นแก้รูบิกประเภทอื่นนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมจ่ายค่าผ่านทางเป็นกันคนละหนึ่งไลค์นะครับ มา scramble มั่วๆกันเลย scramble สดๆกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะรีบหน่อยนะครับ ว่าผมจะรีบถ่ายหน่อย ไป scramble มา วันนี้ผมจะมาสอนแก้รูบิกใช่ไหมครับ ทุกคนต้องทำให้ได้แบบนี้ครับ อ่า ทุกคนต้องทำเป็นขาวล้อมเหลืองครับสำหรับคนที่เล่นเริ่มต้นนี่ครับ จะคล้ายๆดอกเดซี่นะครับ ก็มา ต่อไป ถ้าสมมุติทุกคนเข้าใจกับการทำดอกไม้มันได้เหลืองแล้ว ทุกคนก็สมมุตินะ พวกนี้มันไม่ตรงแกนใช่ไหมครับ ทุกคนก็หาอันไหนที่มันตรงแกนหรือถ้าไม่ตรงก็บิดให้มันตรงแบบนี้นี่ครับ ไอ้ที่มันเป็นสีขาวสีขาวที่ตรงกับสีแดงแบบเช่นนี้นะครับ ต้องบิดให้ตรงนะครับ แล้วก็ ให้หันหน้าไปทางนี้ครับ หน้าในหน้าหนึ่งก็ได้ อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ถ้าสมมติสีแดงนี่อยู่ฝั่งซ้ายที่มันตรงใช่ไหมครับ ก็ต้องบิดซ้ายลงแบบนี้นะครับ แต่ถ้า ฝั่งเอ่อมันอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็บิดขวาลงแบบนี้นะครับ ก็ทำกับสีอื่นเลยนะครับ คือสีเขียวก็แบบนี้เนี่ยครับ อยู่ฝั่งขวา อยู่ฝั่งซ้ายเงี้ย ก็บิดลง สีน้ำเงินเนี่ย อยู่ฝั่งขวาก็บิดลงอย่างนี้นี่ครับ แล้วก็เราจะมาเริ่มขั้นตอนการสอนเก็บเออทีละชั้นนะครับ คือผมจะไม่เก็บ เอฟ ทู แอล เหมือนกับในคลิปนะครับ มาแล้วก็ สมมติทุกคนครับ สีขาวมันต้องอยู่แบบนี้กันนะครับ คือเป็นแบบข้างนะครับ ห้ามให้มันชี้ฟ้าแบบนี้นะครับ เนี่ยห้ามให้มันเป็นแบบนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกรณีนี้นี่ครับ คือผมว่าทุกคนอาจที่เล่นรูบิกนี่อาจเจอบ่อยนะครับ ห้ามให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เล่นอันตัวที่มันเป็นข้างๆแบบนี้นะครับ กรณีแรกก็คือที่มันชี้มาทางด้านหน้าเรา อ่ะให้ทุกคนมองดูสีด้านบนเป็นสีอะไรกับสีด้านข้างเป็นสีอะไร อันนี้เขียวส้มใช่ไหมครับ ก็บิดไปหาเขียวส้มครับ ก็มองหาเขียวส้มกันนะครับ นี่ครับ เขียวส้มอยู่ตรงนี้แล้วก็บิดมานะครับ ต่อไปถ้ามันอยู่ด้านหน้าเรา แล้วก็หันข้างมา หันข้างที่มันเป็นสีเขียวมาหาเรานะครับ ก็ขึ้น ปัด ลง หรือถ้าใครไม่ ไม่ทันผมก็จะเขียนซับไตเติลไว้นะคะ ถ้ามันเขียน ถ้ามันอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ ก็ขึ้น ปัด ลง อันนี้ใช่ไหมครับ เขียวแดงใช่ไหมครับ ขึ้น ปัด ลง แต่ว่าถ้าสมมติมันอยู่ในกรณีคือชี้ไปด้านข้างแล้วครับ แล้วก็ ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลงแบบนี้นะครับ ต่อไปก็แบบนี้เลยนี่ เนี่ย เห็นไหมครับ ก็ ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง ต่อไปเราก็จะมาสอนเก็บชั้นสองกันเลยนะครับ เอ่อ นี่ครับ การเก็บชั้นสองนะครับนี่ครับ ให้มันตรงสีกันนะครับไอ้นี่คือเขียวแดงใช่ไหมครับแล้วเขียวนี่ครับมันมันมันหันหน้าสีเขียวมาหาเราแล้วก็ต้องบิดให้ตรงเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไอ้ด้านบนนี้เป็นสีอะไรครับก็มองดูนะครับถ้าสมมติเป็นสีแดง อ่ะไอ้ของผมนะครับมันเป็นสีแดงใช่ไหมครับแล้วให้มองแดงว่าแดงอยู่ข้างไหน ก็แดงอยู่ข้างซ้ายผมใช่ไหมครับก็บิดไปทางขวานะครับเพื่อเป็นการบิดหนีแล้วก็ขึ้น แล้วก็ ซ้ายขึ้น บนขวาเอ้ยบนซ้าย ซ้ายลง แล้วก็ บนซ้าย ก็คือถ้าสมมติได้ไอ้สองคู่นี้แบบนี้แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เขียวเขียวแดงขาวนี่ครับถ้าได้แล้วเราก็ถ้าสมมติมันอยู่ในด้านข้างใช่ไหมครับแต่เราต้องรักษามันไม่ให้เสียชั้นหนึ่งไปนะครับแล้วก็ บนอ่ะหันหน้าสีเขียวก็บนซ้ายแล้วก็หันไปหน้าสีแดงก็ ขวาขึ้นบนขวาขวาลงแบบนี้ครับก็ทำกับหน้าที่เหลือเลยนะครับก็แบบนี้ครับ เนี่ย อันนี้เขียวส้มใช่ไหมครับก็ก็เขียวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็บิดหนีไปนะครับก็ขึ้น บนซ้าย ขวาลงเอ้ยซ้ายลง ขวาขึ้นบนขวาขวาลง อย่างเงี้ย แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือแบบนี้ถ้าเจอตรงไหนที่มันเป็นสีด้านบนถ้าห้ามให้มันเป็นแบบเหลืองเท่านั้นนะครับก็ สมมติอ่ะมันอยู่นี้ใช่ไหมครับก็ บนซ้าย ขวาขึ้น บนขวาขวาลง แล้วแบบนี้ครับก็คือเอ่อบนขวา ซ้ายขึ้น บนซ้ายซ้ายลง ต่อไปก็แบบนี้ครับ บนขวาซ้ายขึ้น บนซ้าย ซ้ายลง ปัด บนบนขวาเอ้ยขวาขึ้น บนซ้ายเอ้ยบนขวา ขวาลง ต่อไปก็จะเป็นการทำเหลืองเต็มนะครับ เอ่อสวยแล้วครับผมต้องทำไงโอ้คลิปนี้ก็โดดมาห้านาทีนี่ก็ผมจะทำแบบนี้นะครับ F R เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ F R U R U R U แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับตัดไปตอนที่ได้สูตร โอ แอล เลย หลังจากที่ได้เราได้สูตร โอ แอล ที่ทำไป F R U R R dash U dash แล้วนะครับเราก็จะได้รถสูตรต่างๆที่แปลกถ้าสมมติทุกคนได้สูตรรถถังไฟหน้าแบบผมนะครับให้หาในที่มันเป็นไฟหน้าครับไว้ซ้ายมือแล้วก็ ก็ทำเหมือนคล้ายๆสูตรนี้เลยนะครับก็เป็นการทำสูตรปลาตะเพียนนะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้ายสองรอบ แล้วก็ขวาลง ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมติทุกคนได้บวกแทงหน้าแรงนะครับ แทงหน้ากับแทงข้างนะครับ ก็ให้อันที่ให้หันที่มันเป็นข้างเข้าหาเรานะครับ ให้อันสองอันนี้อยู่ซ้ายมือเราก็ ขวาขึ้นทำเหมือนเก่าเลยครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้ายสองรอบ แล้วก็ขวาลงครับ จากนั้นแล้วก็หันในตรงที่มันเป็นจุดแบบนี้นะครับ ที่มันชี้มาหาเรานะครับ ก็คือทำสูตรแบบนี้ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้ายสองรอบ ขวาลง จากนั้นผมก็จะมาทำสูตร พี แอล นะครับ แล้วก็ขวาขึ้น บนขวา ซ้ายขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวาสองครั้ง ซ้ายลง ขวา ซ้าย บนขวา ซ้ายขึ้น บนขวาสองรอบ แล้วก็ซ้ายลง จากนั้นพอทุกคนได้แบบนี้นะครับ ทุกคนก็ทำแบบนี้นะครับ หน้าทวนเข็มสองครั้ง ถ้าสมมติทุกคนเป็นหน้าสีเลยนะครับ ก็ต้องหาจุดตรงกลางเป็นสีนั้นมาครับ อย่างเช่นของผมเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ก็หาจุดสีเขียวตรงกลางมาอย่างนี้ แล้วก็ ขวาลง ซ้ายลง หน้าทวนเข็มขึ้นสองครั้ง ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น แล้วก็บิด แค่นี้ทุกคนก็จะได้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ